สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก พบกันอีกครั้งหนึ่งกับการดูดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ชาวราศีพิจิกคือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือเป็นผู้ที่นำวันเดือนปีเกิด สถานที่เกิดเวลาเกิดมาผูกดวงวางลัคนาแล้วได้เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ชาวราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำกลางธาตุ แล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำตัวก็คือแมงป่องนะ ราศีนี้เป็นราศี ที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แต่คุณอย่าไป ทำอะไรให้เขาโกรธ หรือว่าอย่าคิดจะเป็นศัตรูกับชาวราศีพิจิกนะ เพราะว่า แมงป่องเขามันมีพิษนะคะ ก็มีพระดาวพระอังคารเป็น ดาวประจำราศี ราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาดูกันเลยเนาะ ธันวาคมชาวราศีพิจิกดาวประจำตัวเดินหน้าแล้วนะ แล้วก็ มีความ คืบหน้า สิ่งต่างๆนะที่เคยก่อนหน้านี้มันดาวมันถอยหลังนะ ก็ ถอยหลังอยู่แต่มันอยู่ในภพปุตตะ คือเรามีการทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งใหม่ๆไอเดียโปรเจกต์มันเหมือนเป็นช่วงที่เรา อาจจะได้ลงมือทำไปบ้างแล้ว แล้วก็มีการทบทวนทำใหม่ทบทวนทำใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ความคืบหน้ายังไม่ค่อยชัดเจน แต่ภายในเดือนธันวาคมนี้มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็พอ หลังวันที่ สิบหก เนี่ย ดาวตัวเองมาเป็นเกษตรด้วย แต่มาเป็นเกษตรตรงภพอริเนาะอืมนั่นหมายความว่าได้เริ่ม โปรเจกต์หรือว่างานที่เราคิดอยากจะทำน่ะ มันได้เริ่มแผนการลงไปแล้วนะได้เริ่มต้นได้มีความคืบหน้าอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาแต่เราก็แก้ไขได้นะ มันเหมือนเป็นการปรับจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยเนาะ แต่ดาวตัวเองมาอยู่ภพอริ ชาวราศีพิจิกก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ ไปอยู่ร่วมพระมฤตยูด้วยไง บางทีมันเป็นปุ๊บปั๊บฉับพลันมันไม่มีแบบ เข้าลางมาก่อนอย่างเงี้ยเนาะ เออก็ ดูแลตัวเองหน่อยกันละกันนะ ดูแลสุขภาพนิดนึง มีอะไรผิดปกติก็พบหมอพบแพทย์นะคะ ก็ภาพรวมอื่นๆล่ะ ดาว ย้ายในเดือนนี้มีดาวใหญ่ย้ายด้วยนะ ก็คือดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ อ่า นั่นหมายถึงมันจะเกี่ยวกับยานพาหนะ ญาติพี่น้อง แล้วก็ เพื่อนฝูง การเข้าสังคมของชาวราศีพิจิกนะมาอยู่เป็นเกษตร เดือนนี้ย้าย ดาวพระเสาร์ย้ายวันที่ห้าธันวานะ ก็ เหมือนกับเรามีการติดต่อกับสังคมใหม่ๆอะไรประมาณนั้นนะนะแล้วก็ดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกับพระพฤหัสบดีด้วย พอได้แล้วได้ติดต่อหรือเข้าสังคมเนี่ยการเข้าสังคมมันทำให้เรามีโอกาสได้สร้างรายได้ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะจังหวะ พระ เสาร์เนี่ยอยู่สองปีครึ่งจังหวะแบบนี้ก็จะอยู่แบบนี้แต่ว่าที่ดีมากๆก็คือ ช่วงที่พระฤหัสอยู่อยู่ร่วมกับเสาเนาะแต่ดาวคู่นี้ต้องระมัดระวังนิดนึงมันจะเป็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เรา ที่เราจะได้รับในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนด้วยก็ได้นะ เพราะว่าห้าเจ็ดนี่มันหมายถึงคู่ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะมันเป็นการ เปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ทดลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาเลยอย่างเงี้ยแต่ ด้วยความที่ดาวมันเป็นเกษตรมันก็ทำให้เรา ได้เห็นลู่ทางและทำให้ตัวเองได้สร้างฐานะเพิ่มเติมมากขึ้นนะแล้วก็แต่ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะว่า อพอดาวสหชาติเป็นเกษตรแล้วเป็นบาปเคราะห์เนี่ยเรื่องยวดยานพาหนะในการเดินทาง เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยก็ต้องเช็คเครื่องยนต์นิดนึงเนาะรถลาที่เราจะจะขับไปอะไรเงี้ยที่เราจะต้องใช้อันนี้เนาะก็เช็คบ่อยๆแล้วกัน ก็ เพื่อที่มันจะไม่ได้ไปเสียกลางทางนะ การนัด หรือว่า เหมือนนัดหมายอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนเรื่องเวลาให้ดีเผื่อเวลาหน่อยก็ดีนะคะแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ น่าจะเป็นคนที่วางแผนอะไรเป๊ะๆอยู่แล้วนะอืมเพราะเขาเป็นคนที่ เหมือนเก็บรายละเอียดดีอะไรเงี้ยอืมชาวราศีพิจิกเขาจะละเอียดละออในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยวางแผนเก่งเนาะแล้วดาวพฤหัสก็มาอยู่ตรงภพที่สามโยกหน้ากับเจ้าชะตาเงี้ยก็ส่งผลให้เราแบบบางทีเราก็ตั้งสติได้นะอืม แต่ว่าเนื่องจากพฤหัสมันอยู่ตรงนี้เป็นนิดเนาะแล้วก็มันร่วมกับบาปเคราะห์บางทีก็ทำให้เรามึนๆได้เหมือนกันนะเอออันนี้ก็ ระมัดระวังแล้วก็เวลาจะทำอะไรก็ ใช้เวลาแล้วก็วางแผนให้ให้รัดกุมหน่อยกันละกันเนาะแต่ในเรื่องของรายได้ของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพิจิกด้วยไงแล้วก็เป็น ภพปุตตะ เป็นเจ้าเรือนที่มันหมายถึงการ คิดอะไรที่มันใหม่ๆสร้างสรรค์เป็นได้รับเหมือน สิ่งใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆที่จะก่อให้เกิดรายได้ของสำหรับชาวราศีพิจิกอะไรเงี้ยก็พอมันดาวมันย้ายมันเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่พิจิกเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหารายได้นะแต่มันอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดาวบาปพระเคราะห์แต่ยังไงตัวเองก็เดือนนี้ ก็มีกำลังนะดาวตัวเองเดินหน้าในภพปุตตะแล้วก็ไปอยู่ในภพอริถึงแม้จะเป็นภพอริแต่ว่า เป็นเกษตรนะแรงฮึดอะไรต่างๆมันมีแต่ระวังสุขภาพหน่อยก็แล้วกันเนาะอืมบางทีมันไม่ได้ตั้งรับไว้อย่างเงี้ยมันปุ๊บปั๊บขึ้นมามันป่วยป่วยโดยโดยไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแนวนั้นนะนะอืม แต่ว่าภาพรวมในเรื่องของการทำมาหารายได้การเงินการทองชาวราศีพิจิก โดดเด่นนะในเดือนนี้แล้วก็ ดาวการเงินที่เราพูดถึงเนี่ยมันไปแบบนั้นแล้วแล้วมันจะมีอีกดาวหนึ่ง ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ยอืม ดาวพระศุกร์เข้ามาทับตัวเองนะดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ มาอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ อืมส่งผลให้การทำมาหารายได้มันคล่องจริงๆนะแล้วก็เดือนนี้ก็จะมีการเข้าสังคมบ่อยๆหน่อยนะปกติพิจิกเขาจะเก็บตัว แต่พอมันมีดาวอะไรสัมพันธ์หลายๆอย่างแล้วก็ดาว แห่งการเข้าสังคมมาเป็นเกษตรด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราช่วงสองปีครึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ เปิดตัวบ่อยๆอะไรเงี้ยเนาะเออไปเข้าสังคมนั้นสังคมนี้แล้วก็บางทีสังคมที่เราไม่เคยเข้าเลยก็ก็ได้นะเพราะเป็นพฤหัสกับเสาร์ไงอืมก็มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนฝูงมีสังคมใหม่ๆให้เราได้คบอย่างเงี้ยเนาะอืมแต่เดือนนี้โดดเด่นเรื่องการทำมาหารายได้มากนะคะแล้วก็ดาวปัตตนิคือดาวพระศุกร์เนี่ยมาหาตัวเองมาที่บ้านตัวเองด้วยอืมถึงแม้จะเป็นป่าเกษตรนะ ก็อาจจะ อืมได้ พูดคุยกับเพศตรงข้ามนี้ด้วยนะแล้วก็ เหมือนถ้าบางคนน่ะถ้าคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆคู่ปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วนสัญญาด้วยไงอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆด้วยนะเป็นเรื่องของการทำมาหารายได้นั่นแหละ คือเดือนนี้พิจิกเขาจะเน้นในเรื่อง การทำมาหารายได้เข้าตัวเองเลยนะแล้วก็หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างเป็นเงินเป็นทองพอสมควรนะการงานก็โดดเด่นมีชื่อเสียงเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการงานสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะพอเดือนนี้มาอยู่ในเรือน การเงินด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นสุญญพหะนะนำลัคนา ก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ช่วงนี้ก็คนพูดถึงเราบ่อยหน่อยนะ พระอาทิตย์นี่เขาย้ายหลังวันที่สิบหกนะก่อนที่สิบหกก็อยู่ตรงบ้านตัวเองแหละแล้วช่วงนั้นก็อาจจะ ดาวอาทิตย์อยู่ตัวเองก็เหมือนก็จะคิดถึงในเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียงนิดนึงแต่ว่าตอนที่อยู่บ้าน บ้านพิจิกเนี่ยพระอาทิตย์ทับเนี่ย มัน พระอาทิตย์ตกตกน้ำไงความโดดเด่นยังไม่ฉายแววเท่าไหร่แต่พอมาอยู่หลังวันที่สิบหกเนี่ยเขามาอยู่ตรงธนูเนี่ย เขาจะโดดเด่นเพราะว่าอยู่ถูกธาตุดาวธาตุไฟอยู่ในเรือนธาตุไฟนะพิจิกก็จะโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักคนทั่วไปหรือว่าผลงานที่เราทำก่อนหน้านั้นได้ มีการกล่าวถึงนะผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมหรือว่าคนที่อยู่ในวงสังคมของเราอ่ะ พูดถึงงานผลงานของเรานะโดดเด่นพอสมควรนะ ไม่พอสมควรนะโดดเด่นมากเลยล่ะนะแล้วก็มีดาวพระเกตุมากระตุ้นด้วยแล้วก็พอหลัง หลังวันที่สิบสองมีดาวพระพุธเข้ามาร่วมอีกนะพระพุธนี่เป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ เจ้าเรือนลาภะสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะก็เป็นโชคเป็นลาภนะแล้วก็เป็น แล้วยิ่งถ้าคน ทำงานกับต่างชาตินะ ก็เป็นโอกาสที่แบบ โดดเด่นมากเลยนะเป็นสองเท่าแต่ถ้าเราทำงานทั่วไปก็ไม่ได้เป็นไรหรอก เพราะว่า ยังไงก็มีชื่อเสียงนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำ จะคิดจะทำอะไรก็รู้สึกวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนได้ดีนะดาวพระพุธถึงแม้จะเป็นปะเกษตรตอนตอนที่อยู่ราศีธนูนะแต่ว่าตอนที่อยู่บ้านตัวเองพระพุธมันอยู่ถูกธาตุก็จริงแต่ว่าพระพุธมันอยู่ในเรือนพระอังคารนะก่อนที่สิบสองนะระวังคำพูดคำจาหน่อยละกันเพราะราศีพิจิกนี่จริงๆเป็นคนที่ ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรเว่นเวอร์แต่เขาเวลาเขาพูดเขาพูดแรงนะแล้วก็ดาวตัวเองก็เดือนนี้ก็ เดินหน้าลุยอย่างเดียวแล้วเป็นดาวพระอังคารไงบางทีก็ พูดเร็วไปนิดนึงนะระมัดระวังคำพูดด้วยกันแล้วกันนะแต่ภาพรวมอย่างอื่นก็ ดีหมดนะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นแต่มันก็อาจจะมีการมันมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยคิดจะทำมาก่อนอะในเดือนนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นซึ่ง มันมันเป็นเหมือน จุดเริ่มต้นที่จะไปเจริญก้าวหน้า เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะราศีพิจิกนะแล้วก็ในปีหน้าเขาก็จะมีนู่นนี่ให้ทำตลอดอะไรเงี้ยอืมนะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกหาตลอดด้วยนะ ก็สำหรับคู่ครองคนรัก พิจิกก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าพินทุบาทเรื่องคู่คู่ครองตั้งแต่ดาวพระราหู มาเล็งลัคนานะอืมคนที่มีคู่แล้วก็ ระมัดระวังหน่อยกันละกันว่าอืมจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันได้ง่ายกว่าปกติเนาะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างนี้ก็ได้นะอืมแต่ว่า อืมในเดือนนี้ก็ระมัดระวังสำหรับคนมีคู่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกเนาะแต่ก็อย่าไประแวงกันนะแค่แค่ให้ให้ดูก็แล้วกันบางที อาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะเกี่ยวพันถึงอะไรเงี้ยอืมหรือว่าจะเป็นคู่ของเราก็ได้เพราะดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูมันเกี่ยวกับ เรื่องรักๆใคร่ๆอ่าเรื่องหลงกันอะไรเงี้ยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะเออระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันแล้ว พระราหูเล็งนะมันก็เกี่ยวกับ ดวงแตกเรื่องความรักด้วยไงต้องระมัดระวังหน่อยนะอืมแต่ภาพรวมสำหรับพิจิกเนี่ยพระราหูมันเล็งเนี่ยมันได้อุดมเกณฑ์สำหรับ พิจิกนะก็ อย่างอื่นดี ยกเว้นเรื่องคู่นะระมัดระวังการเข้าใจผิดกันเนาะอ่า มันเป็นจุดเปราะบางให้เราต้องระมัดระวังมีเวลาก็พากันไปทำบุญบ่อยๆหน่อยก็ได้นะคะเป็นการสร้างบุญร่วมกันใหม่ๆเนาะเป็นการปรับความรู้สึก ดีๆให้การมีอะไรเราพูด กันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นช่วงจังหวะอะไรเงี้ยเราให้ได้รู้ว่าคู่เรา ตอนนี้เขาคิดอะไรยังไงเขาทำอะไรอยู่หรือว่าเราทำอะไรอยู่เราก็ต้องเล่าให้คู่ครองเราฟังด้วยนะบางทีมันก็ จะได้ไม่มีการหวาดระแวงอะไรกันมากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ สำหรับคนโสด พอดาวราหูมะเร็งก็ไม่ได้มันก็ไม่ค่อยเหมาะ มันเป็นจังหวะที่ไม่ได้เหมาะกับที่จะเป็นการมีคู่นะถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีคน ตัวเองก็จะเนื้อหอมนิดนึงนะทั้งดาวพระพุธดาวพระศุกร์ก็มาสัมพันธ์ลัคนาเนาะแต่ว่าอืมมันก็ มันเป็นช่วงที่เรียนรู้กันเฉยๆอ่ะเออก็ไม่เหมาะที่จะไป เริ่มต้นอะไรกับใครอย่างเงี้ยถ้าช่วงนี้มีคนเข้ามาก็อาจจะค่อยๆพูดคุยกันเรียนรู้กันไปก่อนนะอืม เพราะว่าจริงๆดาวพระพฤหัสก็โยกหน้ามันก็จะมีเกณฑ์ได้พบได้คุยกับเพศตรงข้ามแล้วก็เดือนนี้ก็ดาวพระศุกร์ดาวแห่งเจ้าเรือนปัตตนิเพศตรงข้ามเนี่ยก็มาถึงลัคนาเราเลยนะก็ อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับเพศตรงข้ามนะอืม ได้เจอคนที่เราคิดว่าอืมคิดว่าถูกใจอ่ะแต่บางทีมันเช็คให้ดีหน่อยแล้วกันนะ เอ่อคู่พุธไอ้คู่ศุกร์ราหูบางทีมันมีอะไร ซ่อนซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะเออก็ ถ้าเจอคนที่เราคิดว่าเราชอบเงี้ยเราก็ค่อยๆศึกษากันก่อนดีกว่านะอืม สำหรับชาวราศีพิจิกเดือนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เรื่องของการเสี่ยงโชคจริงๆอืมมันโดดเด่นในเรื่องของการสร้างผลงานการทำงานเนาะสำหรับสำหรับชาวราศีพิจิกแต่สำหรับบางท่านที่มีพื้นดวงที่เสี่ยงโชคได้อะไรเงี้ยเดือนนี้ก็ดาวการเงินมันพัวพัน กับ มันถึงลัคนาเราอะนะก็มีโชคมีลาภก็มีจังหวะโอกาสก็เล่นกันแต่พอเหมาะกันแล้วกันเนาะก็อย่าไปงมงายมากนะคะแต่สำหรับถ้าคนชอบเสี่ยงก็ลองดูนะคะแต่สำหรับคนไม่ชอบเสี่ยงก็เน้นไปในเรื่องของการทำงานเดือนนี้การทำงานการหารายได้อย่างอื่นโดดเด่นนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ สำหรับการทำนาย เดือนธันวาคมเนี่ยดวงประจำเดือนธันวาคมสำหรับชาวราศีพิจิกก็คงจะ จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ จะหมดปีละขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะประสบแต่โชคดีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามกัน ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ